การ สลัด สวัสดีครับผมอรวีฟาร์ม วันนี้เราจะมาทำการ สลัด กุ้ง ลงออกจากแม่นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ดูมาสองวัน มันสลัด ทิ้งลูกมาแล้วฮะเราลืมดู นี่นะครับลูกลงเดินมาแล้วนะฮะ เราก็จะทำการสลัดออกจากตัวให้หมดนะฮะแล้วก็เราก็ไปพักแม่ไว้อีกสักสองอาทิตย์ เห็นไหมครับตัวเล็กเดินๆเนี่ยเดี๋ยวจะเจ็บ นี่ครับ ทำเบาๆครับเนี่ย เพียบเขย่าไปเรื่อยๆครับ นะ เขย่าไปเรื่อยครับมันก็หลุดจะหมดแล้วก็ออกซิเจนอัด รุนแรงนิดนึงเนื่องจากไม่ออก นะครับ น่าจะได้อยู่ร้อยสองร้อยครับราวๆนี้ กุ้งตัวไม่ใหญ่ครับสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้ว เนื่องจากเราลืมดูครับช่วงนี้เราไม่ค่อยว่างฮะ หมดแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวนิดนึง คลอด ถ้าปล่อยลงเดินหมดเสียเวลา เราต้องเร่งคลอดครับ เห็นไหมครับเหลือนิด รุนแรง ตอนนี้กุ้งแน่นบ่อครับ เนื่องจากเราไม่มีที่ระบาย เลี้ยงไว้กินก่อน นี่เหลือสองสามตัวครับ เดี๋ยวเราก็ พักแม่พักฟื้นสองอาทิตย์ มีอีกสามแม่ครับอยู่ในบ่อใหญ่ ที่ว่าไข่แล้วรอ หลัดน้ำบาเลยแม่ช็อกไปแล้วเนี่ย เมาครับ
แม่ตาย
แม่ตายแล้ว ไม่ห่วงครับตัวนี้ตัวที่สี่ที่ห้าของเราแล้วที่ทำคลอดออกมา ได้ผลดีไม่มีตายครับ หลุดแล้ว นี่ครับเหลืออยู่สองตัว สุดท้ายเมื่อยแล้วครับคนเขย่า หมดแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ โอเค นี่แม่สมบูรณ์แล้วก็แม่พัก อันนี้ลูกก็ จับตัวเป็นก้อนครับประมาณสองถึงสามวัน สองถึงสามวันก็จะลงเดิน ปกติ โอเคครับนี่กำแดงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิบขยิบ ครับ นี่เขาเรียกว่า อนุบาล ถ้า
แนะนำวิธีเลี้ยงนี่เป็นยังไง
เลี้ยงง่ายโตไว อาหารที่เราใช้ก็คือ ยู เอฟ โอใช้ดีกล้ามหลุดกล้ามหายขาหลุดขาอะไรเราขึ้นใหม่ได้หมดแล้ว ชุดนี้ก็เพิ่งโตครับแต่ส่วนใหญ่เป็นสีบู ในบ่อมีสามแม่ พาดูชมพาชมบ่อ เราพามาชมบ่อมีสามแม่ เรือกระชามะนาวนะ บอกไอ้กิ่งเพื่อมะนาวสองลูก นี่ครับวันนี้เรามีแม่ตั้งท้องอีกสามแม่ครับ แล้วก็มีเอาลูกมันมาปนปะปาย
เดี๋ยวจับแม่โซ่ได้จากตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆ
โอ้โห เพราะว่ามันตั้งท้องไม่อยากไปยุ่งมันเลยถ้าผิดพลาดทางเทคนิค เขาอาจสลัดไข่ทิ้งได้เลย เนื่องจากเขาเรียกว่าไข่ไม่ปลอดภัย เดี๋ยวเราจะจับตัวใหญ่ให้ดูนะฮะ หาพ่อครับในตอนนี้ต้องหาพ่อก่อน พ่ออยู่ไหนเราไม่เห็นเลย
นั่นไงตัวแดง
ใช่ พ่อหายครับ เดี๋ยวหาพ่อมันครับ เอ้นี่ไงครับพ่อพ่อแอบอยู่นี่ อ่า โอ้เหี้ยตกใจ ขนลุก
คือลึก
มันหนีบเจ็บครับเจ็บมากตัวนี้
เจ็บเลย
เคยโดนแล้วครับ ต้องค่อยๆครับ
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยนะ อ้าวมองไม่เห็นวะ
นี่คือพ่อบูครับ
มันเหลื่อม
เดี๋ยวฮะเนี่ยฮะใจร่ม ใจร่มครับใจร่ม ไหนล่ะ
เฮ้ย ไปไหนไวเลยวะ
อ๋อนี่นี่นี่ นี่นี่
เขาเนี่ย
นี่อาจจะเป็นตัวเล็ก อ้านี่ตัวเล็กครับไม่ใช่ตัวใหญ่
ผ่านไป
นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
นี่ไปจับ
อ้าวหลุดไปแล้วครับ จับยากมากเลย มีเศษกุ้งลอกคราบไม่รู้ตัวไหน มีกุ้งลอกคราบ ไม่ได้ครับเรา อยากตัวมันใหญ่จับยากมาก เนี่ยพ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวเท่ากัน
นี่ตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่อะ
สมบูรณ์ ตัวเล็กครับสองสามนิ้วครับสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
จับผิดตัวเมื่อกี้
ต้องเอาตะข่ายมาจับมันนะครับที่ไหนเนี่ย
นี่ยศ ตัวเบลเลอร์เลยนะ
เดี๋ยวตัดต่อแล้วกันนะ มาโชว์ตัวหน่อยโอ้ไล่ไหม ลำบาก นี่ได้แล้วครับพ่อบู
ใหญ่มาก
นี่คือพ่อบูครับ บูร้อยเปอร์เซ็นต์ กล้ามหักไปกล้ามหนึ่งอุบัติเหตุนั่นไงเจ็บแล้วครับพี่ นี่ครับ คือพ่อบู
นี่ประ ประมาณกี่นิ้วตัวนี้
นี่สี่ถึงห้านะครับ สีบู สมบูรณ์ครับ พ่อชุดแรกเลยเนี่ย สวยครับตัวนี้สวยแข็งแรง โอเคขอจบคลิป เพียงเท่านี้แล้วกันนะอย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะครับ ปล่อยครับ